โอ้โหแม่งหน้าเก้าเว้ยโอ้โหเรา5แต้มอย่าบอกนะโอ้โหมัน5แต้มเหมือนกันขอ2 2โอ้โห เสมออีกแล้วครับ เสมอเถอะวะ
เก้าอี้พัง โอ้ยเหี้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อบักหำ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันที่ค่ายเซ็กซี่นะฮะวันนี้มีทุนมา 1,000 นะครับมาลองดูว่าวันนี้จะทำกำไรกันได้หรือเปล่านะครับขอเลือกห้องก่อนเลยนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมที โอเคนะครับสำหรับห้องนี้นะเค้าไพ่ที่กำลังเกิดล่าสุดนะครับก็เป็น มี2ตัดแล้วก็3ตัดด้วยนะครับสลับกันไปนะครับเอามาลองดูนะครับเค้าไพ่ค่อนข้างที่จะ ตามไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องลองดูนะครับมานะครับผมโอเคนะครับเปิดแรกนะฮะไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเปิดนี้นะครับผมไปที่สีแดงแล้วกันนะฮะไปนะครับผมนะ เล่นไม้ละ200แล้วกันนะครับคือ 20% ของเงินทุนนั่นเองนะครับผมค่อยๆเล่นกันไปเดี๋ยววันนี้ผมมีการทบเงินให้ดูด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันได้ถ้าเกิดว่ามันเสียนะ <laughs> แต่ว่าระดับอย่างผมแล้วนะครับผมไม่น่าได้ทบหรอกนี่ขี่แขวเถอะวะมาเปิดนี้ขอสวยๆฮะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โห โอ้โห โอ้โห สวยดีนะครับเปิดแรกมาบวกแล้วครับผมถือว่าแจ่มเลยนะครับมาปอกเก่าเถอะวะ <laughs> สวยดีนะครับผม เปิดแรกมาได้สวยงามนะเปิดต่อไปนะครับผมตามเค้าไพ่เลยนะครับเปิดต่อไปผมไปที่ สีน้ำเงินแล้วกันนะสำหรับเปิดนี้นะครับไป400ไป นะครับผมค่อยๆเล่นไปครับเพื่อนๆโอ้มีเศษด้วยนี่หว่าโอเค490แล้วกันนะครับเปิดนี้ฮะขอสวยๆนะหมวยนะเปิดนี้มางามๆนะครับ ขอแจ่มๆไปให้พี่เลยสักทีหนึ่งนะฮะ มาสิผมก็มาทำกำไรแบบนี้ทุกวันนะครับผมเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของผมก็เลื่อนลงไปดูได้นะครับมีหลายเทคนิคให้เลือกดูกันเลยนะครับผมหรือใครที่อยากเข้ากลุ่มเล่นก็อย่าลืมคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาหาผมนะเข้าฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอย่าโกงนะโอ้โห2แต้มสวยผมโกงไป มีไหมโอ้โหเสมอครับเปิดนี้ฮะ เสมอเถอะวะ เสมอเสยเลยวะเฮ้ย นะครับผม กดดู RBRP นะฮะ โอเค อ่ะผมยังไปที่สีน้ำเงินต่อแล้วกันนะครับขอลงเท่าเดิมแล้วกันนะ400นะฮะ90นะครับผมป่ะ ขอสวยๆแล้วกันนะครับผมนะ เสมอเถอะวะมาครับเปิดนี้ของามๆให้พี่นะน้องนะ มาลูกมา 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 โอ้โหแม่งหน้าเก้าเว้ยโอ้โหเรา5แต้มอย่าบอกนะโอ้โหมัน5แต้มเหมือนกันขอ2 2โอ้โห เสมออีกแล้วครับ เสมอเถอะวะ
เก้าอี้พัง โอ้ยเหี้ย
2ไม้ติดแล้ววะ นะครับเสมอ2ไม้ติดแล้วนะตอนนี้นะครับ ห่วยมันแมนบ่ มันแมนอยู่บ่สัว เปิดนี่เอาไปต่อแล้วกันนะครับผมยังย้ำอยู่ที่ สีน้ำเงินนะครับหรือมันจะมีอะไรบางอย่างบอกเรานะฮะ <laughs> ว่าให้เปลี่ยนเป็นสีแดงได้แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่น่าใช่หรอกนะครับมายังดันที่สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะสำหรับเปิดนี้นะครับมาป๊อก9มาเลย ป๊อก9มาเลย9มาเลย โอ้โห6แต้ม สวยกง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 กูเรียบร้อยครับผมเปิดนี้ฮะบวกมาแล้วนะครับผมเป็นไม้ที่2นะสำหรับการที่บวกนะครับผมเป็นไม้ที่2แล้วนะครับผมตอนนี้กำไรมาอยู่600แล้วมั้ง ใช่นะครับผม685นะสำหรับกำไรนะครับผมโอเควันนี้ก็ได้กำไรแล้วนะครับผมจะเล่นที่80บาทแล้วกันนะครับผมไปที่สีแดงอะ ตอนนี้ผมสบายใจแล้วนะครับผมทุน 1,000 ยังไงก็กำไรอยู่แล้ว600วันนี้นะครับสบายใจนะครับผม
เฉียบ
ถ้าบวกเปิดดีอีกก็กำไร700กว่าบาทสบายใจนะ
โอ้น้ำตาไหลน้ำตาไหล
มานะฮะขอสวยๆอีกดิ ขอสวยๆหมวยมา โอ้โหแต้มเดียวเอาดี3แต้มสวยโกงไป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 2แต้มดีโกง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 เรียบร้อยครับผมบวกมาอีกแล้วครับเปิดนี้ฮะสวยอีกแล้วว่ะ นะครับผมแจ่มเลยนะฮะ สำหรับเปิดนี้บวกมาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้กำไรอยู่ที่760นะโดยประมาณนะครับถ้ามันตัดมา ถูกต้องนะเปิดนี้ผมไป60แล้วกันที่สีแดงนะครับผม สีแดง60บาทนะครับผมถ้าบวกเปิดนี้ก็เอาเป็นว่าไม้สุดท้ายแล้วกันไม้นี้นะครับไม่ว่าบวกหรือลบก็จะพอแล้วนะครับผมนะ
Okay.
ฮะก็มาดูว่าเราจะทำกำไรกันได้มากแค่ไหนนะครับผมแต่ยังไงก็กำไรอยู่แล้วสำหรับวันนี้นะครับนี่คือวิธีการเล่นที่ความเสี่ยงน้อยนะครับเพื่อนๆอยากแนะนำให้เล่นอยู่นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะก็เข้ากลุ่มน้ำเล่นผมมาได้นะครับมาเอาเทคนิคไป7แต้ม เรา3แต้มฮะ โอเคนะฮะเปิดนี้โดนไปนะแต่ว่ากำไรเรามาแล้วนะครับผม700ถือว่าสวยนะวันนี้ผมขอจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับอยากดูคลิปแบบไหนคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
Okay.